สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่านคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนักเตะลูกครึ่งนิดนึงครับ เรามาพูดคุยกันให้มันกระจ่างเกี่ยวกับ การใช้นักเตะลูกครึ่งไทยแล้วก็ เทียบเคียงนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างอินโดนีเซียด้วย พอดีมี คำถามนะครับมาจากเพื่อนๆ เกี่ยวกับนักเตะลูกครึ่งไทยนะครับที่ปรากฏชื่อขึ้นมา เราเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีด้วยครับ ที่ ยังอยู่ที่สโมสรต่างประเทศ ก็คือฮูโก้บุตรสิงห์คำ ที่มีคุณพ่อนะครับเป็นลูกครึ่งไทยลาวนะครับแล้วก็มีคุณแม่เป็น ชาวฝรั่งเศสนะครับว่า จะมีโอกาส มาติดทีม ที่เราจะแข่งขันใน International Match A Match นะครับในช่วง King Cup หรือไม่ รวมทั้งนักเตะอีกคนหนึ่งครับก็คือสกอตคอนสเตเบิล ลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์นะครับจากสโมสรดันดียูไนเต็ด ซึ่งคร่าวๆนะครับฮูโก้บุตรสิงห์คำเนี่ย เขาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ สังกัดสโมสรน้องในลีกเอิงฝรั่งเศส นะครับคุณพ่อมีเชื้อสายไทยลาวคุณแม่เป็นชาวฝรั่งเศส เขาเกิดที่ฝรั่งเศสครับ เริ่มต้นอาชีพเยาวชนของเขาโดยเล่นให้กับAS Camp นะครับซึ่งจะเป็นอะคาเดมี่สโมสรของเยาวชน ซึ่งแคมป์นี้นะครับ เอ็มบัปเป้นะครับนักเตะชื่อดังซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสก็เคยอยู่มาก่อน ก่อนที่บุตรสิงห์คำนะครับจะย้ายไปอยู่ที่สโมสรน้องในปี 2018 และในปี 2018 นี่เองครับเขาก็ติด ทีมชาติฝรั่งเศสรุ่น U16 ลงไปเล่น 8 เกมครับกับทีมชาติฝรั่งเศสรุ่น U16 แล้วก็ปีถัดมาครับปี 2019 เขาก็ติดทีมชาติฝรั่งเศสรุ่น U17 แล้วก็เล่นไปในเกมกับ U17 เนี่ย 3 เกมครับ แล้วเขาเริ่มอาชีพในการติดชุดใหญ่กับทีมสำรองของน้องในปี 2022 ก่อนที่จะรับการเลื่อนตำแหน่งไปยังทีมชุดใหญ่ในเดือนมกราคม 2024 สรุปแล้วนะครับฮูโก้บุตรสิงห์คำนี่คือของจริงครับ เขาเล่นอยู่ในทีม ในลีกเอิงก็คือสโมสรน้องนะครับสโมสรชื่อดัง ตอนนี้เป็นตัวจริงมาตั้งแต่เดือนมกราคมต้นปีครับ นี่ครับเป็นประวัติคร่าวๆนะของฮูโก้บุตรสิงห์คำเดี๋ยวผมพูดเรื่องฮูโก้ก่อน คือประเด็นตอนนี้นะครับที่ผมรับทราบข่าวมาก็คือ ตอนนี้เนี่ยทางฮูโก้บุตรสิงห์คำยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร ในการที่จะยืนยันในความเป็นคนไทย นะครับ เนื่องจากคุณพ่อเนี่ย มีเชื้อสายลาวไทย บางทีนะครับเราบอกว่าไหนช่องพระคินบอกว่าเกี่ยวเรื่องกับลูกเสี้ยวหรือว่าโอนตัว ผมบอกอย่างนี้ครับว่า ความจริงแล้วประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมากมายครับมันประเด็นอยู่ที่ว่า ความเป็นเชื้อสายจริงๆความเป็น ความเป็นคนไทยนะครับ ถ้าจะพูดไปนะ ถ้าจะพูดไป ไทยกับลาวกับกัมพูชาเนี่ย ในอดีตไม่นานนะ ไม่นานเลย เพิ่งมาแบ่งแยกประเทศกันช่วงฝรั่งเศสเนี่ย ในช่วง100 ปีนี่เองครับ เมื่อก่อนนะถ้าเป็นรุ่นคุณปู่ของผมเนี่ยก็ยังไปเป็นครูนะครับอยู่ที่ จำปาสัก ยังเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เพื่อนผมนะ บางคนก็ยัง คุณพ่อเขาก็ยังเคยไปสอนหนังสือ นะครับอยู่จังหวัดพระตะบองหรือ เขตที่เราเรียกว่าเป็นกัมพูชาณปัจจุบัน ซึ่งเมื่อก่อนเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย ดังนั้นการข้ามไปข้ามมาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาครับวัฒนธรรมเนี่ย ของประเทศไทยลาวแล้วก็กัมพูชาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีการ เป็นญาติพี่น้องเกี่ยวดองกัน แทบจะแยกกันไม่ออกครับเรามีธรรมดาครับมีการแต่งงานกัน ในกรณีคุณพ่อกับคุณแม่ของฮูโก้บุตรสิงห์คำคุณปู่คุณย่านะครับก็คงจะเป็นลักษณะคล้ายกัน ก็หมายความว่ามันยังไม่มีการแยกประเทศชัดเจนแล้วก็ อาจจะมี ครอบครัวนะครับ แล้วที่หลังมีการแยกประเทศกันก็กลายเป็นอยู่คนละประเทศกันไปนะครับ ดังนั้นวัฒนธรรมของคุณพ่อของฮูโก้เนี่ยก็คือเป็นคนไทยนี่แหละครับเป็นคนไทยเรานี่แหละ นะครับแต่หมายความว่ามันต้องไปตามสืบหา อย่างเอกสารการเกิดนะฮะ เอกสารการเกิดของคุณ พ่อคุณปู่เนี่ยที่ชัดเจนนะครับบ้านเลขที่นะครับต้องมีผู้รับรอง ถ้าได้ตรงนี้มามันก็สามารถออกบัตรประชาชนไทยได้ครับท่านจำได้ไหมครับว่าเวลาท่านจะไปถ่ายบัตรประชาชนเนี่ยท่านต้องถือไอ้สูติบัตรไปด้วย นะคุณพ่อเป็นใครนะครับคุณแม่เป็นใคร มันก็จะได้บัตรประชาชนมาถ้าได้บัตรประชาชนมาได้ตัวเลขบัตรประชาชนมาเนี่ยก็เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ สามารถออกพาสปอร์ตนะครับสามารถ เข้ามา ติดทีมชาติไทยได้อย่างเต็มที่นะครับซึ่ง ฮูโก้บุตรสิงห์คำเนี่ยก็สามารถนะครับเล่นได้ทั้งทีมชาติไทยทีมชาติ ลาวนะครับแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศส3ชาติเลยครับ เขาสามารถเล่นได้ ก็นี่เองครับเป็นประเด็นที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จดังนั้นนะครับจากคำถามของเพื่อนที่บอกว่าจะมาเล่นในคิงคัพทันไหมผมคิดว่าเนื่องจากปัญหาอุปสรรคบางประการนะไอ้ที่ผมพูดไปไม่ใช่เรื่องราวที่มันเป็นเนื้อแท้นะผมอธิบายภาพรวมๆให้เพื่อนๆฟังเฉยๆว่า มันเป็นประเด็นแบบไหนเกี่ยวกับเรื่อง ฮูโก้บุตรสิงห์คำเนี่ยแล้วก็ผมคิดว่านะผู้หลักผู้ใหญ่คงจัดการเรื่องนี้เพราะว่าตัวของฮูโก้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะยินดีนะที่จะมาเล่นกับทีมชาติไทย นะครับเพราะว่าเป็นฟุตบอลในมาตรฐานที่เขาน่าจะผมคิดว่าทีมชาติไทยเราเป็นมาตรฐานที่ตอนนี้นะ ลูกครึ่งหลายๆคนที่ยุโรปก็สนใจทีมชาติไทยนะครับ เพราะว่าอนาคตทีมชาติไทยถ้าดูตาม ฟุตบอลในสมัยใหม่เนี่ยรูปแบบของทีมชาติไทยที่กำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ย เป็นทีมที่น่าสนใจมากครับในย่านเอเชีย ดังนั้นนะครับ นักเตะที่เป็นลูกครึ่งไทยหลายคนเนี่ย เมื่อเขาเห็นโปรไฟล์ตรงนี้แล้วของทีมชาติไทยที่ขยับอันดับขึ้นมาที่มีการทำทีมแบบทันสมัยแบบนี้เนี่ยเขาเองก็อยากจะมาติด นะครับเขาเองก็อยากจะมาติดรอดูกันแล้วกันครับต่อไปจะมีลูกครึ่งมากมายที่อยากจะมาติดทีมชาติไทย นะครับรวมทั้งสกอตคอนสเตเบิลนะครับเขาคือลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์นะครับจากสโมสรดันดียูไนเต็ด ซึ่งอยู่ในลีกสูงสุดนะครับของประเทศสกอตแลนด์เขาเล่นในตำแหน่งกองกลางครับสกอตคอนสเตเบิลเนี่ย นะครับเขาเป็นนักเตะ นะครับ อายุน้อยที่สุดนะครับในลีกสกอตแลนด์เป็นอายุน้อยอันดับที่2นะ รองจากลอรี่แมคลีออสนะครับ แต่เขาก็ถือว่าอายุน้อยแหละครับเขาเคยติดทีมชาติสกอตแลนด์รุ่นอายุ 17 ปีและตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งตัวจริงของดันดียูไนเต็ดด้วย นักเตะอย่างคอนสเตเบิลแล้วก็บุตรสิงห์คำนี่คือตัวจริงครับตัวจริงของสโมสรในลีกอันดับหนึ่งของสกอตแลนด์และฝรั่งเศสครับ ดังนั้นทั้งสองคนนี่คือตัวจริงเสียงจริงแต่สำหรับสกอตคอนสเตเบิลเนี่ย เขาไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่า มันเพิ่งมีข่าวคราวมานะครับแล้วก็เขาจะเดินทางมาประเทศไทยด้วย ในช่วงไม่แน่ใจนะครับก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะมาตอนไหนแล้วก็ คิดว่านะ คอนสเตเบิลเนี่ยมีโอกาสติดทีมชาติไทยได้เนี่ย ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้า นะครับมีโอกาสนะอันนี้เป็นเรื่องของโอกาสที่จะติดนะครับ แต่เรื่องว่าจะติดหรือไม่เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับตรงนี้ต้องแยกกันให้ออกที่ผมพูดเรื่องว่าจะติดหรือไม่เนี่ย มันเป็นเรื่องของ การตัดสินใจของโค้ชมาซาดะอิชินะครับเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้ด้วย ก็เลยเป็นคำตอบจะสำหรับเพื่อนนะครับที่มาถามเกี่ยวกับว่า บุตรสิงห์คำแล้วก็คอนสเตเบิลเนี่ยจะติดทีมชาติไทยชุดคิงคัพหรือไม่ ผมคิดว่าโอกาส ถ้าเกิดจะเอาคอนสเตเบิลมาติดเลยมันก็ได้อยู่ครับแต่เพียงแต่ว่าคงจะเตรียมการไม่ทันนะ มันอยู่ที่สมาคมด้วย และผมคิดว่า2คนนี้คงจะไม่ทันครับที่จะเป็นไปได้ก็จะมีจูดเบลนะ จูดเบล และจะมีเอราวันกาดิเย่ แล้วก็ลูกครึ่งอยู่ในเมืองไทยของเราครับในไทยลีกของเรานะอย่างเบนเดวิสนะครับแล้วก็ได้หลายคนครับที่เราเห็นมาแล้วครับที่ติดทีมชาติไทยแต่ว่า ตัวที่เข้ามาใหม่ผมเห็นมี2คนนะ ก็คือเอราวันกาดิเย่และจูดเบล ที่ชัดเจนหน่อย นะครับเพราะว่า จูดเบลเนี่ยเป็น นักเตะที่มาดามแป้งเคยไปพูดคุยไว้แล้ว เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ ก่อนแมตช์ที่เราจะแข่งกับสิงคโปร์จำได้ไหมครับ มาดามแป้งได้พูดคุยกับจูดเบลและจูดเบลได้เดินทางมาดูทีมไทยเราลงสนาม ในการแข่งขัน ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ก็ถือว่าเราได้ติดต่อจูดเบลมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว จากนั้นนะครับน้องเขาย้ายมาอยู่ที่คอร์โดบา นะครับทีมในลาลิก้า2สเปน ก็ถือว่าผมพูดเรื่องนี้มาหลายคลิปแล้วครับว่าโอกาสที่เขาจะติดตัวจริงก็มีครับ เพียงแต่ว่ามันต้องอาศัยระยะเวลาพิสูจน์ตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งจูดเบลเขามาจากทีมเยาวชนครับ โดยนักเตะตัวยืนที่เป็นชาวสเปน ชาวรัสเซียแล้วก็ชาวโปรตุเกส ที่อยู่ในทีม คอร์โดบาเนี่ยที่เป็นตำแหน่งเดียวกันกับจูดเบลเนี่ย เขามีอายุตั้ง 28 ปีครับ 20 กว่าปีนะ คือจูดเบลเพิ่งอายุ 20 ปีเนี่ยอายุอ่อนเขาเยอะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจูดเบลยังไม่เคยขึ้นชุดใหญ่เลย เขาเคยขึ้นชุดใหญ่ครั้งเดียวกับสโมสรเชลซีก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับสเปอร์ครับแต่ขึ้นมาในไม่กี่แมตช์ครับแล้วเขามาอยู่สเปอร์เขายังอยู่ทีมเยาวชนอยู่ดังนั้นการย้ายจากสเปอร์เยาวชนU21มาอยู่ที่ทีมใหญ่อย่างคอร์โดบาเนี่ย จูดเบลต้องพิสูจน์ตัวเองอีกยาวนานครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะครับถ้าจูดเบลมาติดทีมชาติไทยมันจะอัปเกรดน้องเขาขึ้นมาว่าน้องเขาคือ professional ในระดับ อาชีพแล้ว หลุดจากคำว่าเยาวชนมาเต็มตัวแล้วคือการมาประทับตาไทยแลนด์นี่แหละครับช้างศึกนี่แหละ ถ้ามาใส่เสื้อช้างศึกแล้วยิงซีเรียสักลูกหนึ่งอ่ะ ผมคิดว่านะ จากมุมมองที่แฟนบอลคอร์โดบาแล้วก็สตาฟทีมงานคอร์โดบามองว่าเขาเป็นเยาวชนเนี่ยคงจะเห็นความเป็นผู้ใหญ่ของจูดเบลมากขึ้น ตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับจูดเบลนะ ผมเลยคิดว่าจูดเบลมีโอกาสจะมาสูง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ของจูดเบลเนี่ย ในสโมสรเนี่ยมีโอกาสนั่งสำรองสูงครับ เพราะว่าเขามีตัวหลักเบอร์ 23 นะเป็นนักเตะชาวสเปนอยู่อายุ 28 ปี ทำประตูได้ต่อเนื่องด้วยครับคะแนนความสามารถ 7.4 นะสูงพอสมควร จูดเบลก็อยู่ประมาณ 6.3 อันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดนะเกี่ยวกับเรื่องนักเตะลูกครึ่งความจริงแล้วนะผมพูดมาเสมอนะครับว่าการพัฒนาเยาวชนแล้วก็ใช้นักเตะในพื้นเพบ้านเราเนี่ยดีที่สุด ส่วนลูกครึ่งผมคิดว่าเป็นคนไทยเหมือนกัน แล้วทีนี้ลูกครึ่งของทีมชาติไทยกับลูกครึ่งของอินโดนีเซียต่างกันหรือไม่นะครับมันแตกต่างกันยังไง ของอินโดนีเซียเนี่ยเขามีลูกครึ่งส่วนหนึ่งและจะมีลูกเสี้ยวเป็นจำนวน พอๆกันครับแล้วมีตัวโอนด้วย โอนมาเฉยๆนะครับจากฮอลแลนด์หรือว่าจากที่อื่นเนี่ย แทบจะเต็มทีมครับ คือโครงสร้างหลักของทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะไม่เหมือนโครงสร้างหลักของเรานะ โครงสร้างหลักของทีมชาติไทยมันโดนสร้างมาจากนักเตะไทยครับ โดยโค้ชอิชิในการวางโครงสร้าง และนักเตะไทยคุณภาพนักเตะไทยของเราเนี่ย ถ้าจะเทียบคุณภาพแล้วนะไม่ใช่ผมว่าเพื่อนบ้านนะเราพูดกันตามเนื้อผ้านะ คุณภาพของนักเตะไทยมาตั้งแต่ระดับเยาวชนนะครับตั้งแต่การสร้างมาจากอะคาเดมี่เนี่ย นักเตะไทยมีคุณภาพ basic การเล่นที่ดีกว่าอินโดนีเซียครับอันนี้ต้องยอมรับ ดังนั้นคุณภาพนักเตะไทย มันจึงมาสอดรับกับแผนการเล่น สมัยใหม่ของโค้ชอิชิหรือโค้ชทั่วไปที่เขามีแผนการเล่นสูงในระดับเอเชีย พูดได้ง่ายว่าเด็กไทยเราเนี่ยสามารถเล่นในแผนการเล่นในระดับสูงได้ ที่จะก้าวไปสู่ระดับเอเชียเล่นได้ครับ เพียงแต่ว่านักเตะไทยเนี่ย ขาดอยู่นะครับ 2-3 อย่างที่ผมพูดนะครับ นักเตะไทยของเราเนี่ยขาดอยู่ 2-3 อย่างคือ 1 สรีระร่างกายอาหารโภชนาการครับฟิตเนส กระดูกโครงสร้างเรามันไม่เหมือนฝรั่งเราจะต้องเน้นตรงนี้มากๆให้มันทัดเทียมกับนักเตะอย่างนิโคลัสมิโกสันให้ทัดเทียมนักเตะอย่างโจนาธานเข็มดี อันนั้นเนี่ยเขาที่เราเรียกเขาว่า นักเตะพลังม้านะครับที่เราเรียกกันนะ horsepower นะฮะ เพราะว่าเนี่ยเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับเขาเป็นลูกครึ่งยุโรปเนี่ย ถ้าเป็นม้าก็ม้าพันธุ์ดีอ่ะถ้าชื่อว่า horsepower นะเป็นม้าเปอร์เซียนะเป็นม้าแบบมันไม่เหมือนม้าบ้านเราอ่ะ คือความแข็งแกร่งความเร็ว กระดูกเขาเนี่ยใหญ่กว่าเรา นะครับประมาณนั้น แต่เทคนิคฟุตบอลเราไม่ได้แพ้ ข้อที่หนึ่งนะ เราเด็กเราเนี่ยยังเป็นรองลูกครึ่งอยู่นิดๆเป็นรองไม่เยอะหรอก เกี่ยวกับสรีระร่างกายโภชนาการฟิตเนสครับ อันดับที่สองนะ เด็กไทยเราเป็นรองนักเตะที่เป็นลูกครึ่ง คือเรามีโอกาสได้สัมผัสเกมกับนักเตะที่มีความแข็งแกร่งในระดับยุโรประดับโลกน้อยกว่าเขา นักเตะที่เขาเป็นลูกครึ่งเนี่ยเขาเติบโตมาในอะคาเดมี่ต่างประเทศเขามีโอกาสได้พบกับนักเตะในทีมใหญ่ๆ นะครับอย่าง มูโก้บุตรสิงห์คำเนี่ยเขาก็อยู่ แคมป์เดียวกันนะแคมป์สโมสรที่เป็น อะคาเดมี่เด็กเดียวกันกับเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยฮะ เขามีโอกาสได้สัมผัสเกมกับนักเตะระดับโลกมาเช่นเดียวกันครับนิโคลัสมิเกลสันหรือว่าโจนาธานเข็มดีเขาก็สัมผัสมาอย่างนี้นะฮะตอนเขาเป็นเด็ก นักเตะบางคนก็กลายเป็นนักเตะระดับโลกไปแล้วที่เขาเคยแข่งด้วย นะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เรายังขาด แล้วก็อันดับสุดท้ายคือระบบโค้ชของเรา ระบบโค้ชของเราดีขึ้นมากครับตอนนี้ฮะระบบโค้ชของเราตอนนี้จะเห็นได้ว่าอย่างโค้ชเจเด็ดมีลาภเนี่ย ได้สอดรับนะครับนโยบายการ คัดเลือกตัวอย่างหลากหลายมาจากระบบ Talent ID ด้วยการทำงานของสมาคมฟุตบอลเราน่าสนใจมากนะ มาตั้งแต่รุ่นอายุ 12 ขวบนะที่เข้ามาในระบบ Talent ID ส่งต่อขึ้นมาให้โค้ชเจเด็ดมีลาภ ในการที่จะเลือกเฟ้น แคมป์ของโค้ชเจเด็ดเนี่ย มีหลาย part หลาย EP ด้วยนะครับหลายรุ่นเนี่ย เรียกตัวมาแคมป์นี้แล้วก็ตัดตัวแล้วก็ไปอีกเรียกเพิ่มตัดตัวอีก โอ้โหครับการคัดกรองเนี่ยผมคิดว่าละเอียดเลยนะ โค้ชเจเด็ดเนี่ยแล้วน่าจะมีวิธีการทำทีมที่นี่แหละครับคนไทยเก่ง ไม่แพ้ใครในโลกนี้นะโค้ชไทยมีโค้ชเก่ง เทคนิควิธีการโค้ชเจเด็ดเนี่ยที่จริงแล้วก็จะดูนะครับว่าทางโค้ชเจเด็ดใช้วิธีการอะไร ในการคัดเลือกนักเตะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตวิทยากับเด็กๆรุ่นนี้เขาทำยังไง ตรงนี้น่าสนใจอย่างยิ่งครับโค้ชเจเด็ดน่าจะเขียนตำราไว้มั่ง นะครับน่าจะบรรจุ ถ้ามันดีนะถ้ามันสำเร็จจริงๆอ่ะในรุ่น U17 นะ ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยโดยท่านดร.ชาญวิทย์ผลชีวินน่าจะทำเป็นตำราเรื่องนี้เป็น Thailand Way ไปเลยครับ สำหรับการ ส่งต่อนะครับจากระบบ Talent ID ขึ้นมาหาโค้ช U17 เนี่ยโค้ช U17 ทำอย่างไรบ้างกับเด็ก คัดเลือกตัวยังไงใช้จิตวิทยายังไงฝึกซ้อมยังไงตรงนี้น่าจะเป็นมาตรฐานเลยนะของทีมชาติไทยเรา ก็ถือว่าเป็นตำราของเราไปเลยคล้ายๆตำรา Japan Way นี่แหละ และอีกทีมหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ U23 เดี๋ยวเราคุยกันคลิปหน้าแล้วกัน มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโค้ชนิชิกยะนะครับแล้วก็ทีมงานโค้ชไทยนะ ที่เป็นอดีตนักเตะทีมชาติไทยฝีเท้าดีเลยนะครับเข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชน่าสนใจมากครับเรื่องนี้เพราะว่ามันจะเป็นการส่งต่อทีมขึ้นมายังโค้ชอิชิ เรากลับมาพูดเรื่องที่เราคุยกันดีกว่าครับ อินโดนีเซียเนี่ยเขาไม่เหมือนเรานะ เขาเอานักเตะลูกครึ่งเข้ามาเต็มทีม นะครับในขณะที่ตัวผู้เล่นเขาอ่ะที่เป็นพื้นถิ่นอินโดนีเซียเนี่ย คุณภาพและเทคนิคเนี่ยยังสู้ทีมไทยไม่ได้ครับ ทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะว่าจากการแข่งขันที่ผ่านมาทั้งหมดอินโดนีเซียไม่เคยอยู่เหนือไทยเลย ยังไม่เคยเลยนะครับประวัติศาสตร์อินโดนีเซียยังไม่เคย มีชัยชนะหรือมีผลการแข่งขันโดยเฉลี่ยที่เหนือกว่าทีมชาติไทยอินโดนีเซียยังไม่เคยทำได้ครับ อินโดนีเซียยังเป็นรองเวียดนามด้วยซ้ำไป ถ้าจะนับอันดับของความแข็งแกร่งในชาติฟุตบอลในอาเซียนเนี่ยไทยมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับอันดับ2คือเวียดนาม อินโดนีเซียมาขยับขึ้นได้ในช่วงที่เขาใช้นักเตะลูกเสี้ยวลูกครึ่งหรือว่าโอนตัวนี่แหละครับ ดังนั้นนะครับ เราอย่าไปปรารถนาที่จะเป็นเหมือนอินโดเลยครับเพราะว่าตอนนี้ทีมอินโดนีเซียเขาเล่นโดยระบบ ลีกของเนเธอร์แลนด์ครับ นักเตะทุกคนเข้ามาด้วยทักษะฝีเท้ามาจากยุโรป มันไม่มีอะไรที่เป็นเชื้ออินโดนีเซียเลยเท่าที่ผมดูนะครับโค้ชชาวเกาหลีก็ไม่ได้เพิ่มแท็กติกอะไรให้กับนักเตะครับ มันเป็นการเตะ มายังไงก็เตะอย่างนั้นแหละครับจับลงไปแล้วเล่นตามที่คุณเคยเล่นมานะ แล้วผมจะสอดแทรกใช้แท็กติกที่เสริมเข้าไปเพราะว่า คือ โค้ชชินแตยังเนี่ยเขาเคย คุมทีมชาติมาแล้วนะ เขาเคยใช้แผนการเล่น ในระดับนานาชาติมาเยอะ ดังนั้นเมื่อเขาได้นักเตะที่เล่นในระดับยุโรปมาเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องปั้นพื้นฐานหรือสร้างแฟชั่นอะไรเลย นะครับเพียงแต่ว่าเขาจะใช้เทคนิคบางอย่างที่จะเอาชนะคู่แข่งได้โดยที่มีตัวผู้เล่นดีๆในมือแล้ว คือชินแตยังเนี่ยจะเป็นลักษณะ เอาผู้เล่นมาวางลงก่อนแล้วระบบมาทีหลัง แล้วจะดูว่านักเตะเล่นยังไงเล่นยังไงแล้วเขาจะเอาแผนการเล่นหรือแท็กติกลงทีหลังครับ ให้นักเตะดำเนินเกมไปก่อน มันต่างจากอิชิอิชิอินี่เขาจะเอาแผนลงบนโต๊ะก่อน ค่อยจับตัวนักเตะมาวางลงเห็นหรือยังครับว่ามันต่างกัน ดังนั้นในทีมชาติไทย จำเป็นหรือไม่จะมีลูกครึ่ง จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับ นักเตะลูกครึ่งที่มาติดทีมชาติไทยตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะเยอะก็จริง เขามาติดเพราะฝีเท้าครับ เขามาติดเพราะฝีเท้าและเขามาติดเพราะ การเล่นของเขาอ่ะมันเหมาะสมกับแผนการเล่นของอิชิในตำแหน่งนั้นๆนะฮะ คือภาพง่ายๆหมายความว่าโค้ชไทยเราเนี่ยอิชิเนี่ย เขาจะกำหนดแผนขึ้นมาก่อน แล้วถึงเอาตัวผู้เล่นมาวางลง แต่โค้ชอินโดนีเซียเนี่ยชินตายังเนี่ย เขาจะเอาผู้เล่นมาวางลงที่เขาได้มาตัวดีมาวางลงแล้วเขาจะดูว่าใครเล่นได้แบบไหนบ้าง ให้เขาเล่นให้ดูก่อน จากนั้นเขาค่อยเสริมแท็กติกเข้าไป ดังนั้น ระบบทีมของอินโดนีเซียมันจึงเป็นลักษณะรูปการเตะคล้ายๆในลีกยุโรป ซึ่งมันไม่มีเชื้อของความเป็นเอเชีย แต่ของเรานะครับ เรายังเล่นในสไตล์แบบนักเตะญี่ปุ่น ในสไตล์เอเชีย และสไตล์นักเตะไทยอยู่ เพราะว่านะครับอิชิเองเนี่ยเขามองเห็นแล้วครับว่าเขาจะ ทำทีมแบบไหน แล้วเขาจะเอานักเตะคนไหนมาลง ดังนั้นปรากฏการณ์ที่เราเห็นลูกครึ่งเยอะหรือไม่เยอะอะไรก็แล้วแต่ในทีมเรา มันขึ้นอยู่กับฝีเท้า และความต้องการของอิชิครับว่าเขาต้องการนักเตะคนไหน นะครับ ส่วนนักเตะที่เราคิดว่าน่าจะติดหลายครั้งหลายคราที่เราคิดว่าฝีเท้าดีในสายตาเราอะแต่อิชิไม่เอาก็เยอะครับ ตอนนี้ก็น่าจะกระจ่างขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าทำไมอิชิไม่เอา ไม่ใช่ว่าเตะดีแล้วมันจะเหมาะกับทีมนะ เราต้องเข้าใจใหม่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นสตาร์ซูเปอร์สตาร์บางทีจูดเบลอาจจะไม่เหมาะกับทีมชาติไทยก็ได้ครับ อิชิอาจจะไม่เอาก็ได้นะจูดเบล บุตรสิงห์คำเนี่ยอิชิอาจจะไม่เอาก็ได้ อาจจะไม่เหมาะกับทีมชาติไทยก็ได้ นะครับเขาอาจจะเอานักเตะไทยมาแทนก็ได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าแผนการเล่นมาก่อนตัวผู้เล่นครับ นี่คือระบบครับ นี่คือระบบของทีม นี่คือ Japan Way นี่คือสิ่งที่เรากำลังก้าวเดิน ซึ่งมันแตกต่างจากอินโดนีเซียโดยสิ้นเชิง ดังนั้นนะครับ การที่เราอยากจะปรารถนาเป็นเหมือนอินโดนีเซียเนี่ยผมคิดว่าเราปรารถนาถอยหลังนะ เราไม่ได้ปรารถนาก้าวหน้านะครับ วันใดที่อินโดนีเซียไม่มีนักเตะเหล่านั้น ชินแตยังก็ต้องหานักเตะเหล่านั้นมาวางลงก่อน นะครับ มาวางลงก่อน นะครับ มันถึงจะไปได้ไงทีมอินโด แต่ทีมชาติไทยเราวางแผนเอาแผนงานมาลงแล้วเราหานักเตะมาหยอดใส่ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเตะราคาแพง ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเตะนอก แต่ขอให้นักเตะคนนี้เล่นแบบนี้นะอิชิต้องการกล้ามเนื้อประมาณนี้นะ speed ความเร็วประมาณนี้ มี passion แบบนี้นะไม่ยอมแพ้บุกตลอดหรือคนนี้เนี่ยมีความระมัดระวัง นะครับ หรือคนนี้มีการเคลื่อนที่แบบที่อิชิต้องการ และคนนี้มีความฟิต พอที่จะเล่นได้ในระยะเวลา 45 นาทีหรือ 70 นาที โดยมีวิธีการเล่นแบบนี้แบบนี้เท้าซ้ายเท้าขวา คุณสมบัติแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเตะราคาแพงมาจากยุโรปครับ มาจากลีก 3 ก็ได้ครับ ถ้าเกิดไปเจอตัวมาเนี่ยเอามาเลยครับไปเล่นอยู่ลีกสามารถจะไม่รุ่งนะ เพราะโค้ชจะไปเล่นอีกแบบหนึ่งแต่มันเหมาะกับเกมของอิชิอิชิก็จับมาลงได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกครึ่งนะ นี่คือระบบของทีมชาติไทยที่ครอบครัวฟุตบอลไทยเราจะต้องรู้ครับว่าการก้าวเดินต่อไปของทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไร แต่นะครับเหมือนที่เพื่อนพูดอันนี้ผมไม่เถียงเลย นักเตะดีหรือซูเปอร์สตาร์อย่างไรก็ดีใช่ครับ ดังนั้นเราถึงจะเห็นนักเตะอย่างจูดเบลนักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่นะครับ อนาคตเราอาจจะเห็นบุตรสิงห์คำนะครับ เราอาจจะเห็น อิริกคาวเข้ามาก็ได้เพราะนักเตะเหล่านี้เป็นตัวจริงทั้งสิ้นเนี่ยฝีเท้าดีทั้งสิ้นอิชิน่าจะเอา เพราะว่ามันจะเสริมทำให้ทีมมีทักษะความสามารถยกระดับขึ้นอีก อันนี้เราอาจจะเห็นก็ได้มันช่วยไม่ได้ครับที่นักเตะลูกครึ่งเรามีแต่คนเก่งๆช่วยไม่ได้จริงๆอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตอันนี้เรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านโฟกัสนะ ข้อที่1เราจะไปเปรียบเทียบกับจีนกับอินโดเลยนะครับอันนั้นเพื่อนบ้านเราให้เขาไปตามเวเขา เราไม่ได้ด้อยกว่าเขานะผมพูดตรงนี้ไม่ใช่ว่าผมไปด้อยค่าอินโดนะอินโดเขาก็มีคุณค่าเขาก็เก่งในระดับหนึ่ง แต่ผมกำลังพูดบอกว่าเราดีกว่า ว่าพื้นฐานฟุตบอลเราดีกว่าเขา เขาใช้วิธีการใช้ความสามารถจากลีกเนเธอร์แลนด์ในทีมของเขาอะ โค้ชเขาก็ไม่ได้ดีไซน์แมตช์ไม่ได้ดีไซน์ทีมอะไรเลย เขาใช้ความสามารถแล้วเขาเสริมแท็กติกเท่านั้นเอง ต่างจากโค้ชของเรา นักเตะของเขานะครับ ถ้าวัดกันตาม academy วัดกันตาม ระดับมาตรฐานที่แข่งขันกันมายาวนานเนี่ยเขาก็สู้เราไม่ได้นะอินโด เรามีอะไรต้องไปเลียนแบบเขาครับ ถ้าท่านลองจินตนาการดูนะครับถ้าท่านจะไปโอนเราเนเธอร์แลนด์มาหมดทั้งทีมอย่างนั้นนะ เราไม่ต้องใช้อิชิหรอกครับ เอาใครไปเป็นโค้ชก็ได้ครับถ้าทีมแบบนั้นนะ แล้วมันมีความภาคภูมิใจแล้วถ้าเกิดนักเตะเหล่านั้นไม่อยู่ล่ะครับ นักเตะเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นหัวใจของทีมซึ่งมันต้องง้อต้องงอนกันไปงั้นแหละ มันต่างจากเรานะ สมาคมยังอยู่ครับโค้ชยังอยู่อิชิถึงจะไปแล้วเขาก็วางระบบไปแล้ว โค้ชต่างๆที่มาเรียนรู้ระบบนี้ซึ่งมันเป็นระบบสากลนะมันไม่ใช่ระบบของอิชิมันคือ Japan Way ถ้าโค้ชคนใดต้องการเดินตามระบบนี้เนี่ย ใครก็มาแทนอิชิได้ในอนาคต แล้วโค้ชคนนั้นก็สามารถเลือกใครก็ได้จากลีก2ลีก3มาก็ได้ครับ ใช้วิธีการนี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปง้อไปงอนนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่ไหนเลย แต่ถ้าเรามีนักเตะซูเปอร์สตาร์อย่างจูดเบลนะครับมีนักเตะซูเปอร์สตาร์อย่างสุพนัทเนี่ย มิโคลสันอย่างเงี้ยเขามีความรักความศรัทธากับช้างศึกอยู่แล้วนะเขาจะดีจะเตะด้วยมันก็เสริมเขี้ยวเล็บ นะครับทำให้เราดีขึ้นถ้าเราคิดตรงจุดนี้ได้นะ ข้อหนึ่งก็คืออย่าไปนิยมชมชอบในสิ่งที่มันผิดครับ เราดีอยู่แล้วนะครับใกล้เกลืออย่ากินด่างนะ เรามีของดีอยู่กับมือต้องเห็นของดีอยู่ในมือเรานะครับ อย่าใกล้เกลือกินด่าง นะครับ ข้อที่2นะครับ ในการที่จะใช้ นักเตะลูกครึ่งหรือไม่ ไม่จะเป็นสำหรับทีมชาติไทยครับ ทีมชาติไทยอาจจะไม่มีลูกครึ่งสักคนก็ได้ ถ้านักเตะไทยเราเนี่ยขึ้นมาสู่คุณภาพที่ดีพอ นะครับ ถ้านักเตะไทยเราเนี่ยอยู่ในแผนอยู่ในแท็กติกที่โค้ชต้องการ ถ้าลูกครึ่งคนนั้นเนี่ยไม่สามารถเล่นในแผนในแทคติกที่โค้ชต้องการ ทีมชาติไทยเราอาจจะมีนักเตะไทยเต็มทีมเลยก็ได้เพราะฉะนั้นลูกครึ่งหรือไม่ลูกครึ่งไม่ใช่ประเด็นครับ ที่ผมเอาลูกครึ่งมาขึ้นเรื่อยๆเพราะหนึ่งจูดเบลเป็นของจริง ผมอยากให้เข้ามาติด ข้อที่สองเพราะท่านชอบไหมครับถ้าผมลองไม่เอาจูดเบลขึ้นปกอ่ะ จะมีใครมาฟังผมหลายๆคนอาจจะบอกว่า ช่องไปคินอยากจะได้ยอดวิวได้สิครับดีมีคนลงมาฟังผมมาเยอะสิครับดี จะได้มีครอบครัวฟุตบอลเพิ่มขึ้นเยอะๆผมยิ่งอยากให้คนมาฟังผมคลิปละแสนคนเลย นะครับทีมชาติไทยเราจะได้รีบไปบอลโลกครับ ถ้าผมไปแปะหน้าจูดเบลแล้วคนมาดูสักแสนคนหรือว่าผมไปแปะหน้าใครก็ได้ที่เป็นนักเตะลูกครึ่งเนี่ย ที่แฟนบอลชาวไทยชอบดูผมจะแปะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องกราบเรียนนะปกหน้าปกผมหรือชื่อเรื่องผมมันอาจจะโอเวอร์ ผมต้องการให้คนมาดูครับ ซึ่งมันไม่ใช่อุดมคติผมเลย เนี่ย นี่เขาเรียกว่าสังคมเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยบังคับให้ผมทำแบบนี้ เพื่อผมจะได้คนมาฟังคลิปผม เพราะผมต้องการเผยแพร่ทัศนคติของผม น้องชายผมนะครับ เป็นรองศาสตราจารย์ นะครับเป็นด็อกเตอร์น้องชายแท้ๆผมนี่แหละ บอกว่าพี่เพื่อนผมนะเป็น ด็อกเตอร์เหมือนกันเขาทำคลิป เขาพูดดีมากๆเลยเนื้อหาสาระยอดเยี่ยมมากเลยอยากให้คนฟังมากๆเลย แต่มีคนมาฟังคลิปก็แค่200-300คนนะ พี่ทำไงมีคนฟังคลิปพี่เป็นหมื่นเลย ผมก็เลยบอกว่า คือถ้าเราจะขึ้นวิชาการจ๋าหรือตั้งชื่อไม่น่าฟังหรือไม่มีอะไรทำให้เขาอยากมาฟังอ่ะ ถึงเราจะพูดดีขนาดไหนเขาไม่ฟังเราหรอก เนี่ยผมก็บอกน้องชายผมไปแบบนั้นครับ ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะผมจะทำช่องที่ผมได้คุยเพราะว่าน้องชายผม เคยไปสำรวจขั้วโลกใต้ครับเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ ทางด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งตอนนี้สภาวะแวดล้อมเราเนี่ย ผมคิดว่าผมอยากทำช่องแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ผมโฟกัสกีฬา โอกาสต่อไปถ้าผมทำช่องต่อไปผมจะบอกเพื่อนครับว่าผมทำช่องเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาวิทยาศาสตร์ด้วย อันนี้เองครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนว่าบางครั้งนะ หน้าปก นะครับคลิปของผม การโปรยชื่อเรื่องท่านอย่าไปใส่ใจนะครับ ท่านอย่าไปใส่ใจเลยเพราะว่าผมอยากให้คนมาฟังคลิป นะครับถ้าเราทำคลิปแล้วคนไม่ฟังเนี่ยก็ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรครับ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เราพยายามเพียรพยายามในสิ่งที่ดีอยากให้คนมาฟังเยอะๆเนี่ย มีคนมาฟังตั้งใจฟังแล้วมันได้ประโยชน์เนี่ย มาฟังเป็นแสนคนผมยิ่งดีใจครับ ดังนั้นนะครับ นักเตะไทยทีมชาติไทยจะมีลูกครึ่งหรือไม่มีลูกครึ่งก็ได้ครับ อันนั้นนะไม่ใช่เรื่องสำคัญ แล้วก็เราอย่าไปนิยมชมชอบในสิ่งที่มันเป็นภาพลวงตาครับ เพื่อนบ้านเราหรือทีมใดก็ตามแต่ที่เขาใช้วิธีการลัด ถ้าเราต้องการวิธีการลัดเราจะไม่ยั่งยืนครับท่องไว้เลยครับคำนี้
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษก็ต้องกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์